แบบ Dead by เนี่ยแล้วมันไปไม่รอดเว้ยพี่เข้าใจไหม
เฮ้ยแต่เกมนี้กูจะซื้อนะไม่ว่ามันจะรอดหรือไม่กูจะซื้อ
คือ พี่เห็นเกมนั้นไหมเกมนั้นมันปิดไป
โอ้โห
แล้วอ่ะ
The Bright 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 The Bright
พี่เห็นเกมนั้นไหมไอเกมที่ เราสามารถเป็น hunter ที่มี hunter ถือปืนและไล่ยิงคนอะแล้วส่วน killer ถือธนูโง่ๆอะ
เหรอ
แตก
The Bright
อุ้ยเหี้ยวะเนี่ย เอ้ามันยืนบังกูทำไมอ่ะ เอ้า สเต็ปอะไรวะเนี่ย
เอาวะ เอาวะเอาวะ
อะไรวะเล่นสเต็ปอะไรกันเนี่ยงงกันหมดแล้วเกมสมัยนี้ เอ้า มันก็หลุดแบบงง
ไม่หลุดนะยังวนหามึงอยู่เลยไม่หลุด
ใช่มันหลุดเนี่ยมันหลุดไปแล้วเนี่ยมันหลุดจากผมเนี่ยมันกำลังงงว่าหายไปไหน
มันเจอมึงแล้วมั้งเจอแล้วล่ะ
เมื่อกี้เนี่ย หม้อปั่นต่อเนี่ย แล้วเมื่อกี้เพื่อนก็เล่นแบบงงๆ
ฮะ มีอันนี้เหรอม
หมดกำลังี
อันนี้เหรอไอ ตู้โนวันเนี่ยเรียก perk อะไรวะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย ผมโดนปลดกำลัง
เข้าตู้ใช่ปะน่าจะใช่
ไม่ได้เข้าแค่แตะเครื่อง
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจ perk แล้วเข้าใจ perk แล้ว perk ของตัวมันเองอะ ชื่อ perk อะไรไม่รู้จำไม่ได้ มีคนใช้ด้วยเหรอวะ เออจุกไปหนึ่งเครื่องละปั่นคนเดียวสวย
โอ้ไปแล้วไม่สนแล้วไม่ยุ่งใครแล้ว เดี๋ยวตาย
สองเครื่องเอาดิ
อันนั้น อ้าวดูจากทรงคนนี้น่าจะเพิ่งซื้อ DLC มา
มันเอาคนอื่นเอาคนอื่นเอาคนอื่น
ไม่มันน่าจะเพิ่งซื้อ DLC มา
เฮ้ยกุญแจ กุญแจ ได้กุญแจไปละ
เดี๋ยวผมปิดไมค์
หาหลุมเลยละกัน อยู่กับพี่ วู้ฮู้ไปแล้วเว้ย อยู่กับพี่อยู่พี่อยู่อยู่พี่อยู่ 1,000สวัสดีครับเอาผีมาฝาก
ไป ไปไหนวะน่ะสงสัยแม่งเพิ่งซื้อมาเล่นแน่ๆเลยมันกำลังฝึกเล่นอยู่
ไปละ ไปละเออปั่นไปปั่นไปไปละ <laughs> จุกได้อยู่จุกได้อยู่ เจอคนอื่นนะเจอคนอื่น
เฮ้ยใครเนี่ย
เจอคนอื่น ไปแล้วกู
เป็นไล่ไอ้นั่นไอ้เมกอะ
พี่มีกุญแจตอนเนี้ยกุญแจม่วง อยู่บ้านใหญ่นะอยู่ตรงไม่ใช่อยู่ในอยู่ข้างในอยู่ข้างนอกบ้านใหญ่ข้างนอกบ้านใหญ่
โอ้คนนี้ยังไงก็รอดพี่ <coughs>
ฝั่งขวาฝั่งขวาบนฝั่งขวาบนเอ้ยขวาบนเหี้ยซ้ายบนซ้ายบน อยู่ซ้ายบน ไม่ซ้ายบนละไม่อยู่ไหนไม่รู้ตอนเนี้ยหายไปตาดำไม่ติดตาดำไม่ติด
มันอยู่แถวคอกเอ้ยไม่ใช่คอกไถ
แล้วหมูไม่มีผีพี่ปั่นแล้วหมูอยู่ไม่มีผี
เออ
สวย
ไป
เครื่องพี่ไม่เสร็จอ่ะ50%พี่ไม่มองผีนะไม่มองไม่มอง
ผมได้นี่ด้วยว่ะ
พี่ได้กุญแจอ่ะ
อะไรนะ ผมได้แผนที่
อ๋อ
แผนที่แดง
ไม่ได้แล้วใส่ add-on มองไม่เห็นลุมเดี๋ยวใส่ add-on
เงา
ผีอยู่บ้านใหญ่ผีอยู่บ้านใหญ่ผีวิ่งกลับไปที่เดิมผีวิ่งกลับผีวิ่งกลับ
<laughs> มันเล่นไม่เป็นผีอ่ะเนี่ยดูมันเล่นดิ มันเล่นเป็นที่ไหนอะผีอะมันเล่นไม่เป็น
พี่99เครื่องไว้99เครื่องไว้ เดี๋ยวติดเลยดี ติดแม่งเลยแล้วกัน
<laughs>
<laughs>
ผมลองเดินเดินโซโลสเล หาหลุมหน่อยเผื่อเจอ
เฝ้าปะ ไปดูก่อน ยืนเฝ้าเลย ยืนเฝ้าเลย พี่มองผีอยู่เปิดประตูมองผีพี่เปิดประตูบ้านใหญ่อยู่ กล้วยมีบอลโล่ปะ
มีเหรอไม่มีตัวนี้ไม่มีบอลโล่
งั้นช่วยไม่ได้อะพี่เจ็บอะ
โอ้นี่เรายังมีเพื่อน
ไม่ยืนเฝ้าเลยยืนเฝ้าข้างหน้าเลย
สองคน ถ้ามันคิดมันแน่จริงก็มา
ต้องมีบอลโล่เว้ยแล้วพี่ไม่มีประเด็นคือกูไม่มีไง
Come on let's go bro
มาประตูบ้านใหญ่เปิดแล้ว
มาแล้ว
ไม่พี่
ไป
ไม่บังให้นะกล้วยบังให้เพื่อนได้ปะ
ทุกคนจะอยู่ไหนวะเนี่ย
ขวักมืออะไรฮิวกูดิกูเจ็บอยู่ขวักมือเฉย
วิ่งไปแล้วน่ะ
ประต
วิ่งไปบ้านเหลี่ยม
ูฝั่งนั้นไม่ได้เปิดนะ
ใช่ไม่ได้เปิด
เพราะกูเปิดบานเดียวเปิดประตูใกล้ๆให้ด้วยเมื่อกี้ กล้วยเจ็บปะเนี่ย
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บหรอ ไปบังเพื่อนกันถ้างั้นอ่ะ
โอ้โอ ไปดีกว่า
เพื่อนออกได้ปะ
เขาเห็นผม เขาเห็นผม เขาจะมาฆ่าผมโอ้ชิต
กล้วยไปประตูบ้านใหญ่ดิวิ่งตรงเลยไม่ตายยากแค่พันอยู่มาเลยมาเลย
เฮ้ยผมเจอหลุม
อยู่ไหนอยู่ไหน
หลุมอยู่ตรงผม
ตรงผมคือไหน
เนี่ย
ไหนหลุมวะ
อ้าวนี่มันเนี่ยไม่ต้องมีออนก็เห็นเนี่ยเปิดหลุมเลยเนี่ย
ไป
หลุมลงโดดลงบึ้งบึ้งบึ้งเนี่ยโดดลงบึ้งบึ้งบึ้งเลย
ลงแม่งเลย <laughs> ได้กุญแจ หลุมต้อง
อ้าวแสดงว่าไม่ต้องใส่ add-on ก็เห็นนี่
ไม่ถึงว่าถ้าหลุมอยู่ไกลๆอ่ะไม่เห็นต้องหันที่แดงแต่
หรือยังไง
add-on ด้วย
จิก
ออกได้อยู่ใช่ปะ
อ่าคนเนี้ยดูจากทรงเพิ่งซื้อเกมมาเล่นแน่ๆ